หนึ่งราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงสูงมากๆเลยนะครับสำหรับในช่วงเดือนเมษายนนี้นะชาวลัคนาราศีเมษเองนะครับการเงินนั้นมีเกณฑ์ทับตัวอย่างเต็มๆใบนะครับแล้วก็เงินทองนั้นขยับขึ้นมาดีมากรวมไปถึงความเป็นสิริมงคลในทุกๆด้านนะครับเกิดขึ้นกับคุณนะครับในช่วงเดือนเมษายนนี้ชาวลัคนาราศีเมษยิ่งทำบุญยิ่งทำความดียิ่งเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับ เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนนะครับดาวพระศุกร์เป็นเกษตรในเรือนของการเงินชาวลัคนาราศีเมษนั้นมีความสุขมากนะครับในการทำมาหากินมีความสุขอย่างยิ่งในการ ใช้สมองในการคิดทำการงานต่างๆนั้นมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับเริ่มมีความสุขมากขึ้นในเรื่องของงานการต่างๆเบาแรงเบาใจแต่ได้เงินมากขึ้นกว่าเดิมนะครับคนที่หนีหายลูกหนี้ที่หนีหายไปนะครับมีเกณฑ์กลับคืนมาคนร้ายๆศัตรูพ่ายแพ้ศัตรูยอมก้มหัวให้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงตั้งแต่ 8 เมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับพอเข้าสู่ในช่วงวันที่ 14 เมษายนนั้นดาวพระอาทิตย์นั้นเป็นมหาอุดนะครับเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษแล้วนะครับธุรกิจมีเกณฑ์เจริญก้าวหน้านะครับมุ่งหวังสิ่งใดนั้นชาวลัคนาราศีเมษนั้นมุ่งหวังแต่ความสำเร็จชิ้นใหญ่ไอเดียบรรเจิดนะครับได้รับทรัพย์ก้อนโตมีโอกาสที่จะได้พบคนดีๆได้พบ คู่มิตรคู่สหายคู่สัญญาซึ่งจะส่งผลดีกับเราในระยะยาวอีกด้วยนะครับต่อให้เป็นช่วงพักผ่อนชาวลัคนาราศีเมษนั้นยังมีใจคิดโฟกัสเรื่องเงินเงินทองทองอยู่เลยนะครับรวมไปถึงเรื่องของความรักและคู่ครองนั้นมีความหวานชื่นมีความสุขในเรื่องของความรักเป็นยอดเยี่ยมที่สุดเลยทีเดียวนะครับในช่วงตั้งแต่ 14 เมษายนเป็นต้นไปนะครับชาวลัคนาราศีเมษนะครับมีความเนื้อหอมเป็นพิเศษนะครับอยู่ในร่องในรอยเอาไว้นะครับห้ามทำผิดศีลธรรมเป็นอันขาดเพราะว่าพอเข้าสู่วันที่ 19 เมษายนเป็นต้นไปนะครับดาวพฤหัสนะครับคือดาวครูบาอาจารย์ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวศีลธรรมนะครับเป็นราชาโชคกับชาวลัคนาราศีเมษเข้ามานะครับ ชาวลัคนาราศีเมษที่ยังมีกำลังใจในการต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคนะครับมีกำลังใจในการกระทำความดีอยู่นั้นความสำเร็จแบบปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นนะครับโชคลาภใหญ่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ลูกค้ารายใหญ่เอาเงินมาให้นั้นต้องเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับแต่สำหรับชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ทำตัวผิดศีลธรรมนะครับทำในเรื่องที่มันไม่ดีนั้นนะครับส่งผลร้ายแน่นอนครับในเรื่องของความเสื่อมลาภเสื่อมผลเสื่อมงานเสื่อมการนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษสูงมากนะครับชาวลัคนาราศีเมษนะครับตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับบอกได้เลยว่ามีแต่เรื่องดีๆมีแต่เงินทองเข้ามาเต็มใบเต็มตัวอย่างแน่นอนนะครับ